Justaminx จากสตรีมเมอร์สาวดาวเด่นของ Twitch ที่สร้างคอนเทนต์ไว้อย่างหลากหลาย จนมีผู้ติดตามมากกว่า 2 ล้านคนด้วยกัน แต่ในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เธอกลับทำลายชื่อเสียงที่สั่งสมมาลงอย่างน่าใจหาย เพื่อนๆเหล่าสตรีมเมอร์ที่เคยให้ความช่วยเหลือ ก็พากันตีตัวออกห่าง มันเกิดอะไรขึ้น แอลกอฮอล์ทำให้เธอเป็นขนาดนี้ได้เลยเหรอ เราไปดูเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่าครับ ถวายดวงใจ G Fuel ออกรสใหม่ ร่วมกับอนิเมะขวัญใจชาวโลก อย่าง Attack on Titan รวมไปถึงยังมีรสชาติกันดั้มนารูโตะอีกด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้ใน Gamery Shop ใน Shopee เลยนะครับ รีบเลยรสชาติ Exclusive แบบนี้ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆ Justaminx เธอก็เป็นสตรีมเมอร์จากแพลตฟอร์ม Twitch ที่เคยผู้ติดตามมากกว่า 2 ล้านคนด้วยกัน คอนเทนต์ส่วนใหญ่ของเธอก็มักจะเป็นการออกมาไลฟ์พูดคุยกับคนดู เล่นเกมต่างๆ แต่คอนเทนต์ที่ทำให้เธอนั้นกลายเป็นที่รู้จัก ก็คือการได้เป็นแขกรับเชิญในรายการ Love or Host ที่เป็นรายการเลือกคู่เดทออนไลน์ในแพลตฟอร์ม Twitch ซึ่งเธอก็ได้บอกรายการดังกล่าว แล้วก็มีเหตุการณ์ปั่นๆรั่วๆ เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง จนมาให้ผู้ชมชื่นชอบเธอมากขึ้นกว่าเดิม และด้วยชื่อเสียงที่อยู่ในขาขึ้น มันก็ทำให้เธอได้รับโอกาสมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการร่วม collab ไลฟ์กับสตรีมเมอร์สาวชื่อดังหลายคนในรายการพอดแคสต์ที่มีชื่อว่า Eagle Reject รวมไปถึงยังได้เข้าสังกัดชื่อดังอย่าง Envy ในฐานะสตรีมเมอร์อีกด้วย นอกจากการ collab แล้ว อีกหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เธอได้รับความสนใจจากผู้ชม ก็คือการมักจะออกมาคอสเพลย์ในไลฟ์และก็เป็นสตรีมเมอร์ผู้หญิงเพียงไม่กี่คน ที่จะ live stream แบบยาวเกินกว่า 10 ชั่วโมง ซึ่งสถิติที่เธอทำไว้นานที่สุดเลยนั้นก็คือการไลฟ์ต่อเนื่อง 69 ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งในตอนนี้ชื่อเสียงของเธอก็อยู่ในขาขึ้น แถมยังได้ร่วมไลฟ์กับสตรีมเมอร์เกม Minecraft อีกหลายคน จนมันก็สร้างฐานคนดูใหม่ๆ ให้กับเธอขึ้นอย่างกว้างขวาง แต่แน่นอนว่าบางครั้งชื่อเสียงที่โด่งดัง ก็ทำให้คนเรามีอีโก้ที่สูงพอๆกัน และนั่นก็ทำให้ตัวของเธอทำเรื่องที่ไม่เหมาะสมออกสตรีมหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาโดยคำที่ Twitch แบน การพูดจาโดยมีจุดประสงค์เพื่อดูถูกคนดูบ้าง จนทำให้ตัวเองโดนแบน รวมไปถึงยังมีประเด็นดราม่ากับเจคลักกี้นักข่าว e-sport ชื่อดังที่เธอนั้นไปกล่าวว่าเจคเป็นคนเหยียดเพศ จากการโดนเจคพูดถึงประเด็นที่เธอไม่โดนแบนจากการทำ hot tub ที่เกินขอบเขตกฎการให้บริการของ Twitch นอกจากนั้นแล้วเธอก็ยังทำประเด็นดราม่าเดิมๆ อย่างการใช้คำพูดดูถูกคนดู จน Twitch ถึงขั้นลงมาตักเตือนเธอด้วยตัวเอง พร้อมกับปรามไว้ด้วยว่า ถ้าเธอยังทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่ มันก็จะส่งผลให้ช่องของเธอนั้นถูกแบนถาวร ซึ่งตัวของเธอเองนั้นก็ได้ออกมาไลฟ์ในภายหลังว่า Twitch ออกตัวแรงเกินไปนะ และก็มักจะลงโทษที่แรงเกินกว่าที่จำเป็น ยิ่งไปกว่านั้นเธอก็ยังมีประเด็นดราม่าที่ไป ใส่กลุ่ม TikToker ที่ขอมาเยี่ยมบ้านเก่า ที่ตอนนี้เป็น streamer house ไปแล้ว แต่ว่าก็โดนคนในบ้านปฏิเสธ ซึ่งมันก็มีประเด็นหนักขึ้น เพราะว่ามิงพูดจาด่าทอเหล่า TikToker พร้อมกับ ใส่อีกด้วย จนมันเกิดเป็นการทะเลาะวิวาทเลยทีเดียว ซึ่งนอกเหนือจากประเด็นที่เรากล่าวมาแล้ว มันก็ยังมีประเด็นที่หนักหนา จนกลายเป็นดราม่าใหญ่ของวงการสตรีมเมอร์ ก็คือการที่มิงโดนกล่าวหาว่าแบล็กเมลสตรีมเมอร์ผู้หญิงด้วยกัน โดยเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นในงานปาร์ตี้ที่มิงเป็นคนจัด แต่ว่าตัวเองนั้นกลับเมาและนอนหลับอยู่บนเตียง ปล่อยให้คนในงานนั่งเล่นสนุกกันเอง แต่ว่าสตรีมเมอร์อย่างท็อกซิกก็ได้ไปร่วมงานด้วย และก็เล่นปาร์ตี้เกม อย่างการดื่มแอลกอฮอล์หนักๆ รวมไปถึงแพ้แล้วด้วย ซึ่งไอ้เกมแพ้แล้วนี่แหละครับที่มันเป็นประเด็น เพราะว่าหลังจากที่เธอนั้นเหลือเสื้อผ้าน้อยชิ้นแล้ว ก็ยังโดนคนในงานที่เป็นเพื่อนของมิงกดดันให้เล่นต่อ จนเธอทนไม่ไหว บวกกับอาการเมาอย่างหนัก เธอก็เลยหนีออกจากงานไปพร้อมกับเพื่อนของเธอ และเมื่อเธอเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้มิงฟัง ตอนแรกมิงก็รับฟังอย่างดี พร้อมกับให้กำลังใจ แต่ทว่าในเวลาต่อมาท็อกซิกก็ได้รู้ว่าตัวเองโดนแบนออกจากปาร์ตี้ของมิงตลอดไป แถมตัวของมิงก็ยังบอกอีกว่า ตัวเองจะปล่อยเรื่องท็อกซิกมาระบายออกไปสู่โลกอินเทอร์เน็ต แน่นอนหลังจากที่ท็อกซิกบอกเรื่องราวนี้ออกไปว่าตัวเองจะโดนแบล็กเมลฐานะของมิงก็นิ่งเงียบไม่ได้มีการออกมาตอบโต้ใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ทว่านั่นก็เริ่มจะกลายเป็นจุดที่ให้มิงเริ่มเปลี่ยนไป โดยหนึ่งในเหตุการณ์ที่หลายๆคนเป็นห่วงเลยก็คือ การที่เธอโพสต์ภาพที่ขาของตัวเอง มีรอยฟกช้ำ และก็มีรอยบาดอยู่หลายรอยด้วยกัน ก่อนที่ในเวลาต่อมา เธอจะมาเผยเรื่องราวในไลฟ์สตรีมของตัวเองว่า เรื่องมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่เธอซ้อมมวยเสร็จ และก็ได้มีการดื่มเหล้าสังสรรค์ แต่ว่าในระหว่างกลับบ้าน เธอก็เลยใช้ทางลัดเดินขึ้นภูเขา และแน่นอนว่าด้วยความเมาก็ส่งผลทำให้เธอนั้นล้มระเนระนาดหลายครั้ง แถมตัวของเธอยังล้มลงกอต้นกระบองเพชรอีกด้วย แต่นั่นก็ไม่ใช่สาเหตุทำให้เธอนั้นมีแผลใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าเธอได้เล่าว่าหลังจากนั้นตัวเองได้ไปเจอกับสัตว์ป่าตัวหนึ่งซึ่งเชื่อว่าเป็นสิงโตภูเขา และถ้าเป็นคนธรรมดาก็คงเดินถอยออกมาอย่างเงียบๆแต่สำหรับมิงนั้นเธอกลับเลือกจะวิ่งใส่สัตว์ตัวนั้น จนตัวเองล้มลงก่อนที่จะโดนสัตว์ทำร้าย และมันก็หนีหายไป ซึ่งจากที่เธอเล่าเหตุการณ์มา ผู้ชมของเธอก็เป็นห่วงอย่างมาก เพราะเชื่อว่าการกระทำเหล่านี้ล้วนเกิดจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ทั้งนั้น และผู้ชมก็ได้ขอให้มิงลดการดื่มแอลกอฮอล์ลง เพราะมันจะสร้างปัญหากับคนที่ดื่มอยู่เสมอ แต่ว่านั่นกลับกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบตรงกันข้าม เพราะมิงเริ่มจะดื่มแอลกอฮอล์หนักขึ้นเรื่อยๆ แถมยังออกมาไลฟ์กินเหล้าโชว์หลายต่อหลายครั้งจนตัวเองก็โดนแบนหลายรอบจากการดื่มในไลฟ์ซึ่งในตอนนี้มันก็ไม่ใช่เพียงแค่คนดูที่เป็นห่วง เพราะว่าเพื่อนสตรีมเมอร์ด้วยกันก็เริ่มเป็นห่วงพฤติกรรมการติดเหล้า เพราะว่าที่หนักที่สุดเลยนั้นก็คือการที่เธอดื่มเหล้าจนสลบกลางไลฟ์มาแล้ว และหนึ่งในคนที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือแบบจริงจังเลยนั้น ก็คือ QTcinderella สตรีมเมอร์สาวที่เคยทำพอดแคสต์ร่วมกับมิง เธอได้พยายามให้มิงเข้ารับการบำบัดเหล้าและหลังจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มจะดีขึ้น จนกระทั่งงาน Streamer Award งาน Streamer Award นั้นเป็นงานมอบรางวัลให้กับเหล่าสตรีมเมอร์ในสาขาต่างๆ ซึ่งมันก็มักจะมีสตรีมเมอร์ชื่อดังจากหลากหลายแพลตฟอร์มเข้ามาร่วมงานนี้ แต่ทว่าในระหว่างงานจากคำบอกเล่าของ QT เธอได้บอกว่ามิงเองกลับมาดื่มเหล้าอย่างหนักในงาน และก็โหวกเวกโวยวายรบกวนคนที่เข้ามาในงาน จน QT เองก็แทบจะเรียกการ์ดมาเอาตัวมิงออกจากงาน แต่ก็ยังโชคดีที่ว่ามันไม่ได้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น แต่ในความโชคดีมันก็ยังมีเรื่องจนได้ เพราะว่าสุดท้ายใน After Party ที่เหล่าสตรีมเมอร์มาสังสรรค์กันหลังจบงาน หลายๆคนก็กำลังสนุกสนานและดื่มเหล้ากันแบบพอเป็นพิธี แต่ทว่าในระหว่างนั้น มิงก็กลับวิ่งกระโจนใส่โต๊ะ ที่คนในงานกำลังสนุกกันอยู่ จนทำให้หลายๆคนช็อกกับสิ่งที่เห็น และก็บรรยากาศในงานก็กร่อยลงในทันที
Get him next time. Get him next time. A straight line at this point. She went on the strats and four brick and then
Now what are you gonna do? Are you okay, bro?
Oh my god, is she okay? Oh fuck, bro. Oh fuck, bro.
Someone call 911!
หลังจากงานนั้นมิงก็ได้ออกมาขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ทว่า QT ก็ได้ออกมาต่อว่ามิงอย่างหนักถึงพฤติกรรมที่เธอได้ทำลงไป และก็ยังบอกต่อด้วยว่า เธอจะทำทุกอย่างเพื่อให้มิงเลิกเหล้าแถมยังย้ำแล้วว่าอย่าดื่มเหล้าในงาน แต่ก็กลับไม่เป็นผล เธอทำทุกอย่างแล้วทั้งพาไปบำบัด แต่มิงก็ยังกลับมาเป็นเหมือนเดิม มีหนำซ้ำสตรีมเมอร์อีกหลายๆคนในงานก็ยังบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มันมีเหตุการณ์ที่มากกว่าที่กล้องเห็นเสียอีก และก็ยังแนะนำว่ามิงควรจะไปบำบัดแบบจริงจังสักทีดีกว่าเอาชีวิตมาทิ้งไว้กับเหล้าแบบนี้ทว่าเรื่องนี้ก็หนักหนากว่าเดิม เมื่อมิงออกมาไลฟ์พร้อมกับดื่มเหล้าไปด้วย และในระหว่างที่ไลฟ์เธอก็พูดถึงประเด็นดราม่าที่เกี่ยวข้องกับการคุกคามทางเพศของสตรีมเมอร์ ซึ่งคนก่อเหตุก็เป็นเพื่อนของมิง และมิงก็ได้พยายามพูดปกป้องเพื่อนของตัวเอง และก็หัวเราะเยาะสตรีมเมอร์ที่เป็นเหยื่อ จนมันทำให้หลายๆคนไม่ชอบเธอหนักขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าประเด็นก่อนหน้านี้อย่างการแบล็กเมลก็ทำให้เธอดูแย่อยู่แล้ว แต่การออกมาปกป้องคนที่ทำผิด มันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของเธอนั้นย่ำแย่หนักแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ผู้คนก็เริ่มกดเลิกติดตามของสตรีมเมอร์จาก 1,000 เป็น 10,000 จนถึงขั้น 100,000 คนที่เลิกติดตามมิง จากนั้นประเด็นต่างๆ ก็เริ่มถาโถมหนักกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นการโดนไล่ออกจาก streaming house การโดนแบนจาก Airbnb รวมไปถึงการโดนสตรีมเมอร์หลายคนต่อว่า ถึงพฤติกรรมที่ตัวเองได้กระทำลงไป และแน่นอนความกดดันเหล่านี้ก็ทำให้เธอกลับมาดื่มเหล้าและมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆในทุกครั้งที่เธอออกมาไลฟ์มันจะต้องมีขวดเหล้ามาด้วยเสมอจนทาง Twitch ก็ได้ออกมาบอกมิงว่า account ของเธอนั้นจะถูกแบนหลายสัปดาห์ถ้ายังไม่เลิกเหล้าแบบนี้อีกนะแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เธอเลิกเหล้าจนตัวเองโดนแบนจากทาง Twitch เข้าจริงๆจนตัวเองต้องมาไลฟ์ในแพลตฟอร์มอย่าง Kick ชั่วขณะและการติดเหล้านั้นมันก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะกับครอบครัวอย่างหนักและการต้องเข้าโรงพยาบาลหลายครั้งและในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามิงก็ได้ออกมาไลฟ์อีกครั้งในคราวนี้หน้าตาของเธอมีรอยฟกช้ำตาเขียวแถมจมูกยังหักซึ่งผู้ชมหลายๆคนก็พยายามถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามิงก็ได้บอกเพียงว่ามันเป็นอุบัติเหตุจากการซ้อมมวยเท่านั้นแต่หลายๆคนก็ไม่เชื่อเป็นอุบัติเหตุเพราะว่ารอยฟกช้ำพวกนั้นมันเกินเลยกว่าคำว่าอุบัติเหตุไปแล้วและหนึ่งในเรื่องที่หลายๆคนปักใจเชื่อเลยก็คือการทะเลาะวิวาทภายในครอบครัวนั่นเองแต่ถึงกระนั้นเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีการ confirm แต่อย่างใดและในเวลาต่อมา QT ก็ได้ออกมาเปิดใจว่าตัวเธอนั้นเสียเพื่อนไปกับแอลกอฮอล์หลายคนแล้วและเธอก็ไม่อยากเสียมิงไปอีกคนแต่ว่าในตอนนี้เวลาเธอมองไปที่มิงเธอกลับรู้สึกว่านั่นไม่ใช่เพื่อนของเธอคนเดิมที่เธอรู้จักอีกต่อไปเธอพยายามพาไปบำบัดแล้วแบบจริงจังพยายามขอความช่วยเหลือจากครอบครัวของมิงและสิ่งที่เธอทำไปทุกอย่างก็สูญเปล่าและเธอก็ต้องจำใจตัดเพื่อนกับมิงในตอนนี้เพื่อให้มิงรู้สึกตัวเสียทีว่าเหล้านั้นมันทำลายชีวิตเธอมากแค่ไหนในตอนนี้ Justaminx ก็กลับมาสตรีมอีกครั้งและก็พยายามอัปเดตเรื่องราวการบำบัดการติดเหล้าของตัวเองอยู่เรื่อยๆและเธอก็เริ่มกลับมาไลฟ์แบบปกติอีกครั้งหลังจากที่จมปลักอยู่กับอาการติดเหล้ามาอย่างยาวนานซึ่งนี่ก็จะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญสำหรับ Justaminx ที่ทำให้เธอได้เห็นว่าเหล้าสามารถทำให้เธอตกต่ำและย่ำแย่ได้หนักกว่าเดิมแค่ไหนแอลกอฮอล์ไม่ใช่ทางออกเสมอไปและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการได้เรียนรู้ว่าใครคือคนที่พร้อมจะช่วยเหลือเราเมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบากที่สุดในชีวิตนั่นเองล่ะครับและนี่ก็คือเรื่องราวอุทาหรณ์ของสตรีมเมอร์ที่ติดแอลกอฮอล์จนทำให้ชื่อเสียงตกต่ำลงไปได้และแน่นอนว่าในปัจจุบันเองตัวของมิงก็ได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วและก็พยายามที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นแต่ทว่าเรื่องของดราม่าที่ตัวเองได้ก่อมานั้นก็ส่งผลทำให้สตรีมเมอร์หลายๆคนตีตัวออกห่างซึ่งนั่นมันก็มีแต่เพียงเวลาเท่านั้นที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขากลับมาดีขึ้นได้นั่นเองล่ะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้มันก็คล้ายคลึงกับกรณีของเดลเลอร์สตรีมเมอร์จอมหัวร้อนที่เกิดอาการซึมเศร้าหนักจนระเบิดออกมากลางไลฟ์ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องราวว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรละก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ